มาค่ะ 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 วันนั้น5จตุรเทพ สูงด้วยคุณวุฒิและวัยวุฒิ เป็นการรวมตัวสุดยอดพระเกจิครั้งแรก ในประวัติศาสตร์เลยนะคะของวัดนครหลวงที่มาชุมนุมปลุกเสกพญายมที่นี่ในโบสถ์มหาอุด งานนี้ห้ามพลาด แค่มึงเอาตัวเองไปอยู่ในพิธีเนี่ย รับพลังรับเสียงสวดรับพลังจิตของท่านเหล่านี้เนี่ยดวงมึงก็จะดีแล้ว มึงเอาตัวเองไปอยู่ในมณฑลพิธีนี้ให้ได้ จากดวงมึงตกดวงมึงจะขึ้น ดวงมึงจะปั้ว มา ฟรีทุกอย่าง ไม่มีเก็บเงินไม่มีเรียกเก็บตังเก็บมาใครไม่ตะบาทเดียวก็ไม่เอาไม่มี ฟรีมาแต่ตัวกับใจถึงอาหารการกินมีให้เพราะฉะนั้น งานนี้ไม่เล็กนะคะยิ่งใหญ่ในหัวใจกูมากกูเชิญอาจารย์กูมาเลยมึงลองคิดดูสิในสายตาของหมอผีเสาวรีคิดว่าน่าจะเชิญมาในงานนี้ คนแรกเลยนะคะก็คือ หลวงปู่บุญมีวัดสุตธรรมจังหวัดนครนายกใครที่ดวงไม่ดีหลวงปู่บุญมีสวดนพเคราะห์ให้เนี่ย แก้เคราะห์ได้ทั้งหมดเลยนะคะ คนดวงตก อยู่ใกล้หลวงปู่บุญมีท่านจะช่วยทำให้บุญบารมีเนี่ย เบ่งบานและปลอดภัยจากเคราะห์ร้ายทั้งปวง องค์ที่สอง ขาดไม่ได้เพราะองค์นี้จะเป็นประธาน ในพิธีส่งของเราด้วยนะคะก็คือ พระราชสิทธิวิมลหรือท่านเจ้าคุณถนอม และท่านมีพลังจิตที่สะอาดใจดีมีเมตตามากและวิชาไสยศาสตร์ท่านเนี่ยขลัง ท่านเรียนจริง ทำได้จริง แม้ท่านจะไม่เคยพูดองค์นี้กราบได้สนิทใจขลังจริง องค์ที่สาม หลวงปู่ ครูบาคำฟั่นวัดกอโชคเมตตานิมหานิยมของครูบาคำฟั่นนี่รุนแรงมากท่านเป็นวิชาสายมอญ ใครที่จะลงณหน้าทอง น้ำมนต์ล้างธรณีสารอยากมีโชคมีลาภไปรดน้ำมนต์กับครูบาคำฟั่น แล้วมึงจะรวย พลังจิตท่านเนี่ยเป็นเศรษฐี ยังไม่จบแค่ครูบาคำฟั่น ยังมีอีกองค์หนึ่งขาดไม่ได้เลยอยู่ภาคกลางฟังให้ดี หลวงพ่อใจวัดพญายาพระเกจิชื่อดังของเมืองสมุทรสงครามท่านเป็นศิษย์สายตรงของหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีรู้จักวัดจุฬามณีไหมวัดที่โด่งดังเรื่องท้าวเวสสุวรรณที่สุดในประเทศไทยวิชาอาคม สุดยอดมาก โดยเฉพาะแคล้วคลาดปลอดภัยและก็เรื่องค้าขายท่านจะเก่งวิชานางโกยมั้งน้ำมนต์หลวงพ่อใจนะท่านเสกในวันจันทร์เพ็ญนี่สะเดาะเคราะห์ได้ทุกอย่างเปลี่ยนยาจกให้เป็นเศรษฐีได้หลายคนเนี่ยเป็นเศรษฐีอัมพวาก็เพราะน้ำมนต์หลวงพ่อใจแหละ จันเพ็ญลอยอยู่เหนือปราสาทนครหลวง ในพิธีพญายมราชครั้งแรกกูว่าในรอบ100 ปีเดี๋ยวเพิ่งมี และเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงมึงลองคิดดูว่าจะสุกสว่างและพิธีจะขลังขนาดไหน อีกองค์หนึ่ง พลาดไม่ได้ สายปราบผี สายปราบวิญญาณสายล้างอาถรรพ์มีพลังจิตรุนแรงแก่กล้าเหมือนไฟผีเห็นท่านก็กลัว ฉายาท่านคือ ผีกลัว หลวงปู่ทูบผีกลัวหรือหลวงปู่ทูบวัดลาดน้ำขาวจังหวัดสุพรรณบุรีปลุกเสกพยมถ้าไม่ใช่สายปราบสายมหาอำนาจนี่จะเรียกว่าพยมได้ยังไง ใครถูกคุณไสยเป็นโรคภัยไข้เจ็บ มีเคราะห์มีภัย โดนน้ำมนต์หลวงปู่ทูบเคราะห์หายมาลายหายสิ้น แน่นอน ระดับหมอผีนี่ต้องเล่นใหญ่ไอ้จะทำทั้งทีจะมาทำโบโบเบ้เบ้เล็กๆยิบๆย่อยๆไม่ได้ ทำให้มันจบทำให้เป็นตำนาน เรามีครูบาอาจารย์ วันนั้นฟังให้ดี อาจารย์วรศักดิ์อดิเทพวรพันธ์ หรือโกวาทุ่งสงจะมาร่วมพิธีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสท่านพูดกับกูเลยว่า ปกติ ท่านไม่ไปไหน แต่ถ้าเป๊ก ให้มา ผมไป บินมาจากอำเภอทุ่งสง บินมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชเกือบ1,000 กิโลเพื่องานนี้มึงลองคิดดูว่าถ้ามึงพลาดกูไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว โกวาทุ่งสงไม่เคยไปทำพิธีที่ไหนซีซัว ท่านเป็นศิษย์อาจารย์นำวัดดอนศาลาเพียงคนเดียวในปัจจุบันนี้ที่มีชีวิตอยู่ กราบขอบพระคุณ อาจารย์โกวาด้วยนะคะ กูจะไปนั่งกับอาจารย์กู อยู่ในโบสถ์นั่นแหละตั้งแต่เริ่มนับหนึ่งจนเสร็จพิธี เพราะฉะนั้นหมอผีเสาวรีย์ เป็นเจ้าภาพงานนี้แต่เพียงผู้เดียวไม่เรียรายเงินจากใครเลยแม้แต่บาทเดียว ถ้าเกิดว่าพลาด ไม่มีโอกาสที่จะมาอีกแล้ว เพราะจะไม่มีการทำอะไรเกี่ยวกับพระยมอีกแล้วนะคะ พิธีนี้น่าจะใหญ่ที่สุดในปีนี้แล้วนะคะ พลาดก็ไม่รู้จะด่ายังไงไม่รู้จะชวนยังไงอีกแล้ว ไม่รู้จะสร้างขึ้นมาอีกครั้งยังไงแล้วนะคะ ห้ามพลาด